เอ็ม จี เปิดฉาก Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม นำยนตรกรรมหลากหลายขุมพลังขับเคลื่อนที่มาพร้อมข้อเสนอพิเศษ ให้เป็นเจ้าของรถยนต์ได้ง่ายขึ้น ด้วยดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน เอาใจคอ เอส ยู วี ที่ชื่นชอบรถสีแดง Scarlet Red ด้วย New เอ็ม จี เอช เอส และ New เอ็ม จี วี เอส HEV ราคาพิเศษ และอีกหนึ่งไฮไลท์กับ New เอ็ม จี โฟร์ Electric ที่สะกดทุกสายตา ด้วยการแรปสีชมพู Fresh Pink ทั้งคัน และเปิดรับจองเฉพาะในงานนี้จำนวนจำกัด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บางนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง สาม กันยายนศกนี้ ไฮไลท์จากการออกแบบรถไฟฟ้าโดย เอ ไอ ในช่วงที่สีชมพูฟีเวอร์นำมาสร้างเป็นคอนเทนต์ New เอ็ม จี โฟร์ Electric สีชมพูบนโลกโซเชียล ได้รับความสนใจจากแฟนเพจเป็นอย่างมาก จากเรื่องราวออนไลน์ได้กลายมาเป็นไอเดียนำไปสู่รถยนต์จริง ด้วยคอนเซปต์ From เอ ไอ to Reality ด้วยการนำเอา New เอ็ม จี โฟร์ Electric มาแรปด้วยสติกเกอร์สี Fresh Pink ทั้งคัน พร้อมเปิดรับจองให้เป็นเจ้าของเพียง แปด คัน ในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ สำหรับ New เอ็ม จี โฟร์ Electric สีชมพู Fresh Pink สามารถเลือกเป็นเจ้าของได้ทั้งรุ่น D ราคาจำหน่ายที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น X ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาปกติ ด้วยคุณสมบัติการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีระบบขับเคลื่อนล้อหลัง พร้อมส่งมอบความสนุกและเร้าใจด้วยขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี คงความเป็น อี วี สายพันธุ์แท้รุ่นแรกที่สร้างสรรค์ขึ้นบน Nebula Pure Electric Platform โครงสร้างที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ สะท้อนความเป็นไอคอนิก ด้วยอัตลักษณ์ที่เด่นชัด กับดีไซน์ภายนอกสปอร์ตรอบคัน ดีไซน์ภายในเรียบง่าย แต่มีสไตล์ และเพียบพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยมากถึง ยี่สิบหก ระบบ สำหรับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม เอ็ม จี จัดเตรียมแคมเปญพิเศษ เพื่อมอบความคุ้มค่าให้กับลูกค้าครบทุกรุ่น ทั้งกลุ่มรถ อี วี ที่มีให้เลือกมากถึง ห้า รุ่น ไม่ว่าจะเป็น New เอ็ม จี แซด เอส อี วี New เอ็ม จี อี พี Plus New เอ็ม จี โฟร์ Electric New เอ็ม จี อี เอส และ New เอ็ม จี Maxus ไนน์ ด้วยดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรี เอ็ม จี Home Charger จำนวน หนึ่ง ชุด และค่าติดตั้ง ให้ลูกค้าขับขี่ได้อย่างสบายใจ ด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่จอง ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และพรบคุ้มครองนาน หนึ่ง ปี พิเศษสำหรับรุ่น New เอ็ม จี โฟร์ Electric และ New เอ็ม จี แซด เอส อี วี คุ้มครองนานถึง สาม ปี สำหรับรถยนต์กลุ่มเครื่องสันดาปและรถยนต์พลังงานทางเลือก รับดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และพรบคุ้มครองนาน หนึ่ง ปี พร้อมรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี ไม่จำกัดระยะทาง เอาใจคนที่ชื่นชอบรถสีแดงกับแคมเปญสี Scarlet Red ราคาพิเศษ ซึ่งมีให้เลือก สอง รุ่น สอง สไตล์ กับ New เอ็ม จี เอช เอส รุ่น D ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท และ New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี Sport Hybrid เอส ยู วี รุ่น D ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และพรบคุ้มครองนาน หนึ่ง ปี รวมทั้งขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สำหรับรุ่น New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี รับการแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง และข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้า เอ็ม จี นำรถเก่ามาแลกรุ่นใหม่ หรือชวนเพื่อนที่สนใจมาซื้อรถ เอ็ม จี รับส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาท สำหรับ เอ็ม จี แซด เอส รุ่น V และ เอ็ม จี ไฟว์ ทุกรุ่น พบกับยนตรกรรมครบทุกขุมพลังขับเคลื่อนของ เอ็ม จี พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม ณ บูธ เอ็ม จี หมายเลข เอ ศูนย์ สอง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บางนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง สาม กันยายนศกนี้ และที่โชว์รูม และศูนย์บริการคุณภาพของ เอ็ม จี กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ